สวัสดีจ้า อีน่าผ้ามวนมาแล้วจ้า คนผู้หายนะคือขอศอกหมา อินทิราผ้ามวลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยจ้า ข้างล่างนี่จ้าข้างล่างนี่
เป็นช้อนเลยเหรอ
ไม่จ้ะ
นี่งานเลี้ยงคนไทย เดี๋ยว อ้าว
ถ้วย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 ใส่ถ้วยอ่ะ จานจานญี่ปุ่น You want?
อ่า yeah.
Yeah, just moment.
Yeah.
You want spicy or no?
A little bit, yeah, yeah.
La little bit.
Yeah, yeah.
Okay, my friend.
Okay. โอ้ อ่า
ถ้วยได้วะ
โอ้ สวยมาก โอ้เซ็กซี่โอ้
อะไรวะ Not joke Eric.
เลย
ไม่วันนี้ได้กินไหมส้มตำอ่ะ ได้กินจ้าได้กินจ้า
ได้ได้ได้เท่าไหร่แล้วไหมคะ
อะไรนะคะ แป๊บนะคะชิชักนะคะ
ออกนอกพื้นที่นะคะวันนี้แม่ค้าส้มตำนะคะ
ชีชักอะไรล่ะกระต้ม
import นะคะ
ของไฟบุ
แม่ค้าส้มตำนะ
จ้าได้ไหม
นะคะ
ได้แล้วนะคะ thank you แม่ค้าเร็ว
Thank you ครับ Thank you ครับ
thank you thank you
อ่า
เอาคนนมโตทำนะ
โอ้ โอ้โอ้
นะคะ
โอ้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 
นมเล็กไม่ท
เพื่อนบาหลีก็มานะคะ
โอ้โอ้
เพราะว่าเราทำงานร่วมกันสองประเทศ ตาอุตตาเป็นแม่ค้านะคะ
แล้วให้
รับมาใหม่ๆนะคะรับมาใหม่บ้านสุกนะคะสาย
ำ
ใหม่นะคะ
ออนโอม บาสยูทูบเบอร์ได้เนี่ย
เขาเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ อ้าวทำไมเหงาอ่ะน้อง เป็นไรหรือเปล่า ไม่มีเพื่อนเหรอไม่มีคนคบ ไปสิบอยากหัว กลุ่มนี้เป็นไงมั่งเอ่ย
แซ่บมากเลย
แซ่บไหม
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บมากเลยค่ะ
เต็มปาก
มาเลยค่ะ ดื่มเบียร์นะคะ วันนี้แซ่บมากเลยค่ะ
ค่ะ
มาตั้งแต่หัวเหิมค่ะ
ค่ะ
แซ่บ ค่ะ เลี้ยงส้มตำก่อนนะคะ อันนี้อย่าง
อันนี้ยูทูบเบอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่องช่องอะไรนะคะ ฝากช่องค่ะ
อ้วนอิน
ฝากช่องค่ะ ฝากช่องค่ะ
อ้วนอินค่ะ Official นะคะ
ค่ะอ้วน ค่ะ
อ้วนอิน Official ค่ะ
ฝากฝากด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องใหม่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปมุงอะไรกันนะคะ
น่ารักประจำบริษัทนะคะ
ส้มส้มส้มตำนะ
นาว
เสื้อไม่เปลี่ยนหน่อย
อาหารการกินเยอะแยะ รอเมียอยู่ เมียก็ยังไม่มา